สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมิถุนค่ะ จะเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ อ่าช่วงนี้ชาวมิถุนดาวประจำตัวของคุณเนี่ย ยังสถิตภพอริอยู่เลยนะคะ ก็ ตัวเองก็ต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรัก อ่า จะได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยก็แต่มาสถิตภพมรณะนะคะ ก็ใดๆแล้วชาวมิถุนคนที่มีปัญหาความรักก็ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ การทับซ้อนต่างๆนานา ช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกนะ ดาวอาทิตย์นะคะ ยังเล็งดาวพฤหัสนะคะ จุดเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ บางท่านได้เกิดโอกาสในเรื่องของการติดต่อนะคะ ผู้ใหญ่เก่าๆได้ คนรู้จักเก่าๆได้ หรือมีโอกาสได้การเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ชาวมิถุนอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะ อ่า บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้พบเพื่อนเก่าคนที่เคยห่างหายหายหน้าหายตาไปแล้วก็ได้ หรือบางท่านก็ได้พบรักใหม่ไปเลยนะคะ บางท่านได้พบเด็กเดินทางไกลนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวมิถุนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ เดือนส่งท้ายปีแล้ว ชาวมิถุนค่ะนะคะ คู่รักครอบครัว นะคะ คู่รักครอบครัวช่วงนี้จะมองในมุมมองว่าคุณมี เอ่อคุณมีความหวังนะคะ คุณมีความหวังความต้องการ อ่าอยากจะอยากจะ ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหมนะคะ หรือความหวังความต้องการของคุณ คุณอาจจะเคยมีโครงการมีความคิด อยากจะปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดมา หรือเคยอยากคิดอยากจะปรับปรุงอยากจะแก้ไขไอ้งานเก่าๆนะคะ งานเก่าๆเพื่อพัฒนาได้นะคะ ของคุณช่วงนี้นะ ส่วน บางท่านก็อยากจะ มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ หรือคุณคาดหวังจากการที่คุณติดต่อผู้ใหญ่เก่าๆก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่เก่าๆอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะคะ เพื่อเริ่มงานใหม่ได้นะคะ แต่เราก็มองว่าช่วงนี้ นะคะ ที่คุณติดต่อเนี้ยอาจจะมีข่าวดีมา แต่ข่าวดีก็คงไม่น่าจะ รวดเร็วมากนักนะคะ แต่โอกาสมันมาแล้ว หรือคุณคาดหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ คุณจะได้งานดีๆก็ได้ บางท่านคิดแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ชาวมิถุนอาจจะมีโชคนะ นะคะ อาจจะมีโชคค่ะ โชคจากการติดต่อ โชคจากการเดินทางนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีจังหวะเวลานะคะที่หยุดพักผ่อนได้แต่ต้องเร่งปั่นงานเพราะว่าคุณมีงานค้างอยู่นะคะเรามองว่าคุณมีงานค้างอยู่ตรงนี้อาจจะต้องมีมีในเรื่องของการแก้ไขปั่นงานนะคะแก้งานต่างๆหรือเร่งเคลียร์งานต่างๆนานานะคะเพื่อจะได้ตัวเองมีเวลามีวันหยุดพักผ่อนตรงนี้นะคะงานมารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวก็น่าจะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับข้าวของของใช้นะข้าวของของใช้ซื้อของใหม่นะของเก่าอาจจะชำรุดเสียหายอะไรอย่างนั้นนะคะก็มีเกณฑ์การซื้อของใหม่ในช่วงนี้ช่วงนี้ชาวมิถุนก็ยังมีโอกาสได้นะได้ของ เอ่อก็น่าจะเป็นเดือนส่งท้ายปีใช่ไหมเดือนเทศกาลอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสได้ของใหม่นะคะหรืออาจจะได้ของถูกใจได้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ใครที่ทำงานส่วนตัวช่วงนี้งานเยอะนะคะต้องบอกก่อนมีงานป้อนเข้ามานะอาจจะได้ลูกค้าเก่าๆและลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามานะคะสามารถรวบรวมเงินได้อีกต่างหากคู่รักครอบครัวเนี่ยนะคะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือบางท่านต้องเร่งปั่นงานเพื่ออะไรเพื่อเก็บเงิน เก็บเงินละอาจจะเก็บเงินในช่วงจังหวะปลายปีคุณอยากจะได้อะไรเป็นของตัวเองก็ได้นะคะซื้ออะไรเป็นของตัวเองที่คุณตั้งใจเอาไว้ก็ได้ค่ะซื้อของให้กับตัวเองอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะหรือมีโอก ทำงานปั๊มเงินเก็บเงินเพื่อเตรียมการเดินทางเที่ยวพักผ่อนของคุณเองส่วนในเรื่องของบริวารภายในครอบครัวก็เหนื่อยนิดนึงนะคะภายในบริวารภายในครอบครัวเนี่ยแต่คุณก็ทำเพื่อบริวารทั้งนั้นแหละนะคะทำเพื่อบริวารบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะมีหงุดหงิดไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะมันก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของปกติวิสัยนะคะที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใครรอเงินปันผลใครรอเงินบางสิ่งบางอย่างจากคู่ค้าคู่เจรจานะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะต้องรีบเขาเรียกอะไรรีบติดต่อนะคะรีบติดต่อสำหรับแบบว่ากับลูกค้านู่นนี่นั่นที่ยังมีค้างกันอยู่อะไรอย่างนั้นอ่ะคุณอาจจะต้องเร่งติดต่อเพื่อให้ได้เงินตรงนั้นนะคะ โอเค ระวังอะไรที่มันหงุดหงิดกันนิดนึงนะภายในครอบครัวเนี่ยนะคะแต่เนื่องแต่ก็มองในมุมว่ามองในมุมมองว่า อะไรที่หงุดหงิดกันไปบ้าง ก็ เพิกเฉยบ้างเอาหูไปนาเอาตาไปไล่บ้างนะคะตรงนี้ภายในครอบครัวไม่ว่าภายในครอบครัวตรงนี้กับใครก็ตามนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อ่าช่วงนี้นะคะบางทีอะเราหงุดหงิดหรือเขาหงุดหงิดนะคะเราหงุดหงิดก็ได้เขาหงุดหงิดก็ได้นะคะก็ อย่างเช่นที่บอก พยายามนะคะพยายามลดลาวาศอกให้ได้นะคะเพราะเชื่อว่าบางท่านยังรักกันยังไงก็ยังรักกันแหละเพียงแต่อารมณ์หงุดหงิดนะคะ อารมณ์เหมือนกับว่าฉันเถียงเธอเธอเถียงฉันฉันอยากจะเอาชนะเธอเธออยากจะเอาชนะฉันอย่างเงี้ยนะคะให้กลับมาปรับความเข้าใจกันก็เราก็มองว่ามีมีการปรับความเข้าใจกันนะคะเอาใจใส่กันนะคะเอาใจใส่กัน ส่วนบางเคสนะคะมีการตัดสินใจนะบางท่านเนี่ยปัญหา คาราคาซังปัญหาอะไรใดๆก็ตามที่มันที่มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความรักมันไม่ชัดเจนสักทีนึงหรือมันไม่ดีขึ้นสักทีนึง นะคะบางท่านที่คบกันอยู่นะคะก็ยังรู้สึกได้อะว่าทำไมเราต้องมานั่งเหนื่อยกับความรักครั้งนี้ ก็ระวังการตัดสินใจด้วยนะคะการตัดสินใจอ่ะช่วงนี้อาจจะถอยๆกันก็ได้ห่างๆกันก็ได้ นะคะไม่คุยกันน้อยลงก็ได้นะคะแต่เรามองว่าเป็นช่วงของคุณที่คุณจะต้องกลับมาคิดทบทวนแล้วล่ะว่า เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เราเหนื่อยมาเนี่ยมันจะมีโอกาสนะคะมันจะมีโอกาสที่ดีขึ้นกว่านี้ไหม นะคะถ้าไม่มีโอกาสที่ดีขึ้นเรามองว่าการตัดสินใจของคุณมันจะไปในเชิงลักษณะแง่ลบนะคะแง่ลบแต่ถ้าลองถอยกันคนละก้าวดูแล้วรู้สึกได้ว่าอะไรที่มันตึงกันเกินไป นะคะผ่อนกันบ้าง แล้วลองมาคุยกันใหม่ดีๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนี่คือสำหรับคนที่ ช่วงนี้นะคะอยากจะกลับมาทบทวนว่าเออทำไมความสัมพันธ์มันตึงเกินไปมันเหนื่อยเกินไปบางทีบางครั้งบางคราวมันตึงเกินไปมันเหนื่อยเกินไปเนี่ยเรา เราเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากเอ่ออารมณ์หงุดหงิด เปลี่ยนจากปัญหาอ่ะเราลองมาแบบว่าผ่อนคลายบางอย่างบ้างดูดีไหมนะคะอะไรที่มันเหนื่อยกันล้ากันเกินไปเนี่ยชวนกันไปเที่ยวไหมชวนกันไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไหมนะคะเผื่อมันเบาบางลงบ้างนะคะนี่คือฝั่งคุณที่คุณเป็นแบบนี้นะคะส่วนบางท่านจะตัดสินใจในเชิงแง่ลบตรงที่ว่าคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขายังไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนึง นะคะแล้วตรงเนี้ยเราก็รู้สึกได้แล้วล่ะว่าเราล้าละเราพอละก็ระวังด้วยนะคะระวังด้วย มาดูเขาคนนั้นของชาวมิถุนกันค่ะ เป็นไงบ้าง ช่วงนี้นะคะสิบห้าวัน โอ้ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเองนะ เขาอาจจะต้องมีในเรื่องของงานหรือเปล่านะคะอันนั้นคือประเด็นเลยส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะเขาเป็นคนค่อนข้างจะจะ เอ่อเรียกว่าบางทีเขาอาจจะมีอะไรหงุดหงิดหรือโกรธอะไรหรือเขาตั้งใจจะทำอะไรเขามีเป้าหมายของเขานะคะเขามีเป้าหมายของเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่าการคบค้าสมาคมระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันเป็นการคบค้าสมาคมในเชิงลักษณะแค่คบกันเฉยๆ ถ้ารู้สึกได้ว่า มันเหนื่อย หรือมันมีปัญหาหรือเขาอาจจะคิดว่าก็เขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกนะคะเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะนะคะหรืออารมณ์ประมาณแบบไหนล่ะอารมณ์ประมาณว่าเขาก็อยากจะได้ใครที่เขาคุยแล้วสบายใจอ่ะไม่ใช่มานั่งมีปัญหาต่อกันมานั่งพยายามพยายามเหนื่อยต่อกันแบบนั้นนะคะเราก็เลยมองว่าเขาอยากจะต้องการเป็นบางช่วงบางเวลาเท่านั้นเองแหละที่เขาอยากจะต้องการเป็นตัวของตัวเองอ่ะหรือบางช่วงบางเวลาเขาอยากจะแบบรู้สึกว่า เขาอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจของเขาบ้างนั่นคือประเด็นนะคะแต่คนที่แค่มีปัญหาเรามองว่าเขาเขาลักษณะเขาเป็นแค่นี้แหละนะแต่ถ้าแบบว่า ยังไปต่อกันได้ไหมยังรักกันได้ไหม มันอย่ามีอะไรปะทะ นะคะมันอย่ามีอะไรปะทะหรือมันอย่ามีอะไรแบบว่าจุดประกายขึ้นมานะคะถ้าจุดประกายขึ้นมาเนี่ย จะมองแบบเชิงลักษณะที่ จะตัดสินใจนะคะเช่นกันเลยนะคะจะตัดสินใจตรงนี้ ก็เลยมองในมุมมองว่าฝั่งเขาตอนนี้เขาก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะเขาก็ไม่ได้ว่าต้องทิ้งคุณไปไหนหรอกเพียงแต่ว่า อย่ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปะทะปะทุอารมณ์ประมาณนั้นนะคะนี่ไงตอบมาให้แล้วนะคะความคิดเห็นช่วงนี้ถ้าไม่เข้าใจกันถ้าไม่ลงรอยกันไม่อันนี้ไม่ได้มองว่าชาวมิถุนเป็นผู้ผิดนะนะคะเรื่องตรงนี้มันอาจจะผิดทั้งสองฝ่ายหรืออาจจะฝ่ายเขาเป็นฝ่ายผิดเองก็ได้นะคะแต่แต่ตรงนี้มองในมุมมองว่าช่วงจังหวะนี้เท่านั้นแหละที่รู้สึกว่าหงุดหงิดต่อกันไม่เข้าใจกันนะคะความคิดเห็นสวนทางกันและของเขาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเผด็จการซะด้วยสิในความคิดเห็นของเขานะคะคิดเองเออเองคิดเองตัดสินใจเองอย่างเงี้ยก็ จะมองในมุมแค่ว่าเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเท่าที่เห็น นะคะเท่าที่เห็นเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการห่างๆหรือเขาต้องการอาจจะอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจของเขาในช่วงจังหวะนี้เท่านั้นนะคะส่วนเอ่อท่านที่ห่างเลย อืมจะมองแบบไหนดีอะท่านที่ห่าง นะท่านที่ห่างเนี่ยจะมองในมุมมองว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะระหว่างเขากับคุณเนี่ยมัน มันจะมีโอกาสเหรอ นะคะมันจะมีโอกาสกลับมาเหรอนั่นแหละคือประเด็นนะคะหรือท่านที่ห่างเลยเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองจริงๆนะคะเขารู้สึกว่าโอเคชีวิตเขา เขาไม่มีความรักเขาก็เลือกอยู่ได้นะอ่าเขายังมีเขาเรามองว่าเขายังมีเป้าหมายอย่างอื่นนะคะตรงนี้นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน แนวโน้มฝั่งคุณนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับนี้เลยก็ได้ แนวโน้มฝั่งชาวมิถุนค่ะ สิบห้าวันนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ โอ้ น่าจะปรับความเข้าใจกันได้อยู่หรอกนะในช่วงนี้ นะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวอ่ะ ปรับความเข้าใจกันแต่ในใจของคุณคุณก็ยังรู้สึกมีทิฐิบางมีทิฐิอ่ะมีทิฐิว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องง้อล่ะทำไมฉันต้อง ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องมานั่ง เออมานั่ง เรียกว่ามานั่งง้อหรือมานั่งใจเย็นหรือต้องมานั่งคอยพูดดีด้วยอารมณ์ประมาณนั้นแต่คุณก็ทำ นะคะเรามองว่าแต่คุณก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำนะเราก็มองว่าคุณก็ทำอ่ะแต่ในใจลึกๆมันเหมือนกับ ศักดิ์ศรีฉันทำไมฉันต้องง้อเธออะไรประ, ประมาณแบบนั้นนะคะอันนี้คือเรื่อง เรื่องดีสำหรับคนที่ มีปัญหาทะเลาะกันอย่างน้อยๆเราอย่าคิดว่าศักดิ์ศรีนะคะเราอย่าคิดว่าทิฐิถ้าคิดว่าเอาง่ายๆคิดว่ายังรักกันง้อกันไม่เป็นไรเสียศักดิ์ศรีนิดนึงนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะความรักจะได้ไปต่อได้นี่คือแนวโน้มของคุณแต่ส่วนบางท่านถ้ารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยคุณล้าเกินไปแล้วถ้าคุณตัดสินใจแล้วแน่วแน่แล้วนะคะว่า จะพอแล้วจะหาทางออกกับ ความรักแล้ว นะคะ ถ้าการตัดสินใจตรงนั้นของคุณมันก็จะเกิดในเรื่องของแง่ลบทันทีก็คือ การที่ปล่อยเขาไปในเมื่อเขาอยากจะมีเขาอยากจะมีชีวิตแบบนี้เขาอยากจะไปเป็นตัวของตัวเองเขาอยากจะมีโลกใบใหม่เขาอยากจะมีเออเขาเรียกว่าสังคมหรืออยากจะอะไรก็ตามที่เขาเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ถ้าการตัดสินใจในเชิงแง่ลบ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆก็คือการปล่อย เหนื่อย นะคะการปล่อยปล่อยให้เขาไปเจอใครที่เข้ากันกับเขาหรือโอ้โหคอยดูแลเอาใจใส่เขาอะไรอย่างนั้นน่ะนั่นคือการตัดสินใจของคุณนะคะมันมีสองประเด็นนะสองประเด็นตรงนี้เขาก็ฟ้องมานะทางออกค่ะนะทางออกของคุณลดลาวาศอกหรือว่าว่ายอมเสียศักดิ์ศรีนิดนึงคุยกันนะคะเอาอกเอาใจกันพูดคุยกัน อันนั้นคือทางออกที่ดีแต่มีอีกหนึ่งทางออกที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ ก็คือการปล่อยดีไหมปล่อยไปที่ชอบเลยอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ใช่เหรออ่าอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ มาดูฝั่งเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ย โอ้ย ถ้าพยายาม แล้วมันไม่ดีขึ้น ค่อยตัดสินใจดีกว่าค่ะ นะคะ เพราะเชื่อว่ามันแค่อารมณ์ อารมณ์ของเขาอารมณ์อยากจะเอาชนะ อารมณ์อยากจะเอาตัวเองอยู่เหนือเหตุผลต่างๆนานานะคะแต่ก็ยังมองว่าเอ๊ะทำไมใจของเขาก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่นะนะคะชาวมิถุนส่วนอีกหนึ่งประเด็นแนวโน้มก็คือการตัดสินใจเลยจริงๆนะคะการตัดสินใจไปเส้นทางไปเวใหม่ของเขาละไม่อยากจะมานั่งเหนื่อยไม่ได้ไม่อยากจะนั่งพยายามละ นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อ ความเหนื่อยความพยายามของเขาอะ มันเหมือนกับว่าเอ๊ะ เขาเหนื่อยมานานมากพอละเหนื่อยมาสักพักละสู้เปิดใจสู้ไปเริ่มต้นใหม่หรือสู้ไป มีทางเลือกใหม่ดีกว่านะคะของเขาก็สองประเด็นเช่นกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ของคนสองคนเท่านั้นเองที่บางทีอ่ะบางครั้งบางคราวคนเราคบกันพอมันเหนื่อยกันมากเกินไปเนี่ยถึงได้มองว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนบรรยากาศเราหาไปทำกิจกรรมเราไปอะไรไปเที่ยวไปอะไรด้วยกัน อันนั้นก็อาจจะมีโอกาสได้นะส่วนบางท่านนะคะส่วนบางท่านจะมองในมุมมองว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าการกลับมาเหนื่อย บางท่านที่ห่างแล้วการกลับมาเหนื่อย มันได้ไม่คุ้มเสียอะไรบางอย่างหรือการกลับมาเหนื่อยเขาไม่อยากจะเหนื่อยต่อนะคะบางท่านจะเป็นแบบนี้ มันมีวิธีนะคะช่วงนี้ รู้สึกว่าใครที่กำลังมีปัญหาอยู่มีวิธีอยู่นะ นะคะบอกแล้วว่ามันมีทางออกสองกรณีนะคะ บังเอิญไพ่เขาออกมาสองกรณีซะด้วยสิถ้าเขาออกมากรณีเดียวเนี่ยมันก็แย่เลยโอเคค่ะนะคะเพียงแต่ว่าเรามองว่าตอนนี้ ปัญหาเลยก็คือเขาอาจจะไปโฟกัส เขาอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลไปในเรื่องของงานของเขาการสร้างอนาคตของเขาก็ได้นะคะอ่า บทสรุปมันเป็นแค่นี้เอง แต่ถ้าคุณกับเขาเข้าใจกันและกันพูดคุยกันเปิดใจกันนะคะเออว่าเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไร ปัญหาความรักตรงนี้ความการแตกหักมันก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าไม่เปิดใจที่จะเคลียร์กันชัดเจนหรืออารมณ์ประมาณว่าปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างฉันไม่แคร์ฉัน no care ฉันอยู่ได้ฉันก็มีสิทธิ์เลือกได้อันนั้นพังค่ะต้องบอกเลยว่าพัง นะคะต้องบอกเลยว่าพัง บทสรุป อะไรต่างๆนานานะคะมันก็ไม่ต้องมานั่งกดดันกันเกินไปไม่ว่าเป็นคุณกดดันหรือเขากดดันก็ตามนะคะไม่ได้บอกว่าชาวมิถุนผิด เป็นฝ่ายกระทำแต่เพียงแต่ว่า เปลี่ยนจากอารมณ์ เขาเรียกว่าอารมณ์จี้อารมณ์จ้อง นะเปลี่ยนเปลี่ยนอะเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการพูด นะคะเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนวิธีการดูแลเอาใจใส่กันและกันนะคะจากการเมินเฉยต่อกันจากการปล่อยให้ปัญหาตรงนี้มันเมินเฉยนะคะเปลี่ยนวิธีค่ะนะคะเขาไม่ไปไหนเสียเลยนะคะคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปไหนเสียเพราะว่าตรงนี้เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าเขากับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นคู่ระแวงกันเท่านั้นเองเนี่ยตรงนี้ฟ้องมาเต็มๆเลยค่ะเป็นแค่คู่ระแวงนะคะเพียงแต่ว่าใจลึกๆสองคนก็โอเคกันดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีแก้ของเรานะคะวิธีแก้ของคุณคุณก็ไปคิดดูว่าคุณต้องแก้อะไรต้องปรับอะไรนะเปลี่ยนการจี้เปลี่ยนเปลี่ยนจากการระแวงเปลี่ยนจากจากการแบบว่าเมินเฉยลืมเติมเต็มนะคะคำว่าลืมเติมเต็มเนี่ยบางทีมันขาดหายมันขาดหายไปนะบางท่านขาดหายไปจากพจนานุกรมเลยนะ คำว่าเติมเต็มเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัวแต่คิดถึงปัญหา นะความรักก็ไม่ได้ไปไหนเสียระหว่างคุณกับเขานะคะมิถุน ไพ่เขายังมองเปิดออกมาในมุมมองที่ดีนะ แต่ถ้ามันพัง มันพังมันก็พังเพราะ การขาด การเติมเต็มนี่แหละ แล้วก็ตำแหน่งไพ่สลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะ คนโสดมาละคนโสดคนโสดเตรียมความพร้อมค่ะคนโสดอาจจะมีโอกาสนะคะความรักทางเลือกใหม่นะทำให้คุณมีพลัง มีความหวังมีกำลังใจอีก ครั้งนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังมีดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวคุณอีกอ่ะแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ไปเล็งพฤหัสดาวพฤหัส นะคะดาวพฤหัสก็คือดาวคู่ นะคะมันเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่แล้วนะคะอ่าช่วงนี้มีโอกาสมากๆเลยจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่ลักษณะเชิงนะเป็นไปในทางบวกพอสมควรนะคะเชิงในลักษณะว่าคุณมีความหวังได้อะนะเชิงในลักษณะที่ว่าเออน่าจะอะไรมีอะไรที่ ที่ ต่อให้สังตรงนี้มันฟ้องขึ้นมาว่าต่อให้สังคมแตกต่างนะคะแต่คุณกับเขาก็สามารถไปต่อกันได้หรือคุณกับเขาสามารถคบหากันได้นะคะส่วนบางท่านนะคะก็ไม่ได้สังคมแตกต่างนะคะมาจากสังคมการติดต่อการสื่อสารการพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างนั้นจากสังคมที่คุณเป็นอยู่นั่นแหละนะคะก็อาจจะมีโอกาสด้วยหรืออารมณ์ประมาณว่าบางท่านได้พบเจอคนไกลเลยก็มีไกลตรงนี้อาจจะเป็นไกลออนไลน์ได้นะคะแต่การพูดคุยกันนะคะมันน่าจะมีในทิศทางที่ดีมากๆหรือบางท่านมองในมุมกลับใครที่ห่างๆกันไว้นะใครที่เป็นเก่าๆเธอเงียบหายไปอาจจะหวนกลับมาหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่านะคะหรืออยากจะมาจีบกันอย่างเงี้ยอยากจะมาทักทายกันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะกิ๊กเก่ายังได้เลยค่ะนะคะตรงนี้นะ ความรักค่ะนะคะอาจะมองในมุมมองว่าถ้าเป็นคนที่เคยห่างหายจากคุณไปนานมากแล้วรู้สึกว่าใจเขาพยายามจะไม่นึกถึงคุณแต่สุดท้ายท้ายสุดมานึกถึงนะเนี่ยยังมีใจมีความเหมือนกับคนเป็นคนที่มีใจอ่ะมีความรู้สึกว่าเออก็ฉันก็ยังชอบเธออยู่นะอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะก็น่าจะมีโอกาสนะคะตรงเนี้ย ส่วนบางท่านก็ได้คนไกลคนมีตำหนิอะไรก็ว่ากันไปอยู่แล้วนะคะแต่หมายถึงว่าตอนเนี้ยตัวเขาเองใจของเขาเองก็น่าจะมีใจให้กับคุณถึงแม้ว่าเป็นรักครั้งใหม่แต่คนคนนี้ก็น่าจะมีใจนะคะการมีใจก็อาจจะเป็นคนจริงใจด้วยดูลักษณะแล้วนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเจรจาเท่านั้นเองนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงในเรื่องของความรักโอกาสรักนะคะการพบรัก นะคะต่างๆนานา อ่า ส่วน เรามองว่าเหมือนกับเป็นคนที่เคยแอบชอบคุณอย่างนั้นแน่ถ้าไม่ใช่รักใหม่นะ อ่า นะคะเหมือนกับเป็นคนที่เคยแอบชอบหรือคนคนนี้อาจจะเคยผ่านการร้างราคู่มาเคยผ่านการมีครอบครัวมาโดยเฉพาะใครที่อายุเยอะนะคะอยู่ในวัยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอย่างเงี้ยอ่าคุณก็อาจจะได้คบละอาจจะได้เจอละนะคะแต่ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนกับนะ เท่าที่ดูตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นคนเคยรู้จักเคยคุ้นเคยอย่างนั้นน่ะนะคะนอกเหนือจากว่า นอกเหนือจากว่าบางท่านได้พบรักออนไลน์อ่ะ นะคะโอเค เขามีความหวังกับคุณดีกว่า นะคะเขามีความหวัง มีความหวังว่าเออคุณจะลองเปิดใจถึงแม้ว่าความรักของเขาและคุณที่การติดต่อการพูดคุยกันการสื่อสารกันมันอาจจะมีอุปสรรคไปบ้างก็ตาม ความรักมาค่ะ นะคะ มีโอกาสที่ดีมีโอกาสได้สมมีโอกาสมีความสุขดีกว่าอย่าเรียกว่าสมหวังเลยเพราะการความสมหวังมันเริ่มจากการพัฒนาก่อนนะคะมันเริ่มจากคนสองคนก่อนถ้าจะพัฒนาการกันนะคะแต่เราก็มองว่าตอนนี้คุณกำลังจะมีความหวังในเรื่องของความรักนะคะโอเคน่าจะประมาณนี้จริงๆก็อาจจะแบบว่ามีการจีบจีบกันคุยคุยกันแล้วค่อยๆดูกันไปถ้าความรักตรงนี้มันพัฒนาได้ นะคะมันก็คือความสมหวังของคุณเองแต่ถ้าพัฒนาไม่ได้ ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่า ก็หมายถึงว่า ตัวเขาก็ได้หรือตัวคุณก็ได้นะคะตรงนี้ชาวโสดก็อาจจะหมายถึง เลือกใหม่ได้ นะคะเพราะว่าบางท่านชาวโสดเนี่ย เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเลือกเฟ้นพอสมควรนะคะเลือกเฟ้นพอสมควร ความรักมานะคะ โอ้โห ความรักมีโอกาสไหมน่าจะมีโอกาสแหละ นะคะน่าจะมีโอกาสมากๆเลยสำหรับความรักคนโสดบางท่านได้พบปะคนรู้จักเก่าๆได้ด้วยหรือต่อให้เป็นคนที่มีความแตกต่างนะคะมีความแตกต่างเราก็มองว่าคุณกับเขาก็ก็น่าจะไปกันได้ด้วยดีนะเพียงแต่ว่า มันก็อาจจะมีฝ่ายใดอาจจะเป็นคุณเองที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีทางเลือกเท่านั้นเองค่ะนะคะส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยเขาฟ้องมาเต็มๆเลยนะคะทางเลือกของคุณมันมีทางออกอยู่แล้วถ้าสองคนจะมาปรับความเข้าใจกันลดลาวาศอกไม่ใช่คนหนึ่งแข็งคนหนึ่งเงียบมันก็มันก็แย่นะคะให้หาทางออกค่ะนะคะให้หาทางออกตรงนี้นะ ความรักคนที่มีปัญหายังมีโอกาสนะคะ มีโอกาสปรับความเข้าใจกันเพราะรู้สึกว่าวันนี้ทำไมเปิดไพ่ออกมามัน มันไม่ได้มองว่าเอ้ยต้องตัดเยื่อตัดใยไปอะนะคะยังมองในมุมมองว่าเฮ้ยใจสองคนก็ยังรักกันนะมันเพียงแต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งช่วงจังหวะนี้ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้หรือค่อนข้างจะแบบว่า เอ่อความคิดไม่ยอมฟังอะไรอย่างนั้นอะนะคะโอเคน่าจะประมาณนี้ชาวมิถุนเขาบอกฟ้องมานะว่าปีหน้าฟ้าใหม่เธอเตรียมตัวเต็มใจได้เลยนะในเรื่องของความรักโอกาสความสำเร็จโอกาสความสุขโอกาสความสมหวัง ในเมื่อปีหน้าฟ้าใหม่เขาฟ้องมาแบบนี้ปีนี้ถ้าเราเจอใครหรือช่วงจังหวะนี้เราเจอใครถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองเราหรือเราลองเปิดใจคุยหรือเราลองให้โอกาสให้ความหวังกับตัวเองความรักก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะสิบห้าวันสั้นๆของชาวมิถุน ก็ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านมีความสุขความสมหวังสมปรารถนาในเดือนธันวาคมนะคะใกล้ปีใหม่แล้วด้วยเหลือเหลือคลิปความรักอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปส่งท้ายปีจริงๆนะคะใครที่เปิดใจอยู่ใครที่มีคนเข้ามาจีบจีบอยู่ ไม่แน่นะความรักครั้งนี้นะคะตรงนี้คือข้อดีนะคะคือข้อดีสำหรับคุณ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆไว้ไปติดตามคลิปพิเศษนะคะคลิปทั่วไปนะคลิปรายเดือนคลิปปีใหม่นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังความสมปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ